ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน
คุณโอเคหรือเปล่า
ทุกครั้งที่ฉันทำตามความฝัน ก็มักมีอุปสรรคตลอด ฉันว่านี่ไม่ใช่ทางของฉันหรอกค่ะ ฉันก็คงเป็นแค่คนขี้แพ้แบบที่ดีนพูด
ที่ผ่านมา คุณไม่ใช่คนขี้แพ้เลยนะอิงฟ้า คุณคือคนที่ดีคนหนึ่งในสายตาของผม เชื่อผมสิ อุปสรรคพวกนี้ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ที่แม่ผมดีขึ้นก็เพราะคุณเลยนะ เพราะคุณเข้มแข็ง และสดใสมาตลอด ผมถึง ชอบคุณน่ะ รู้ไหม
ฉันก็ ไม่เคยรู้สึกพิเศษหรือได้รับความเป็นห่วงขนาดนี้มาก่อน จนกระทั่งมาเจอคุณ ฉันเองก็ เริ่มรู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ เป็นพี่น้องกันจะชอบกันได้ยังไง อ๋อ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบนี้นี่เอง จริงๆแล้วอิงฟ้าไม่ใช่น้องแท้ๆของไอซ์ แต่ว่าไอซ์จ้างมา เพื่อที่จะหลอกแม่อยากให้แม่มีกำลังใจในการรักษาตัวเหรอ
ใช่ค่ะ หนูขอโทษคุณแอนด้วยนะคะ ที่หนูโกหก ถ้าคุณแอนจะปลดหนูออกจากหนัง หนูก็
ไม่เป็นไรจ้ะ อิงฟ้า ที่ฉันเลือกหนูเนี่ย เพราะว่าความสามารถ ไม่ใช่เพราะว่าอิงฟ้าเป็นน้องของไอซ์ ยังไงเนี่ยฉันก็เลือกอิงฟ้าแสดงอยู่ดีจ้ะ
จริงเหรอคะคุณแอน ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ ไอซ์ แล้วจะเอายังไงต่อกับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิตตี้กับคุณแม่รู้เนี่ยต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
เฮ้ยนี่มันอิงฟ้าแฟนเก่าเรานี่หว่า ทำไมได้ไปเป็นดาราแล้ววะ หืม เลิกกับฉันไปได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ขอโทษนะคะ คุณรู้จักอิงฟ้าด้วยเหรอคะ
ใช่ครับอิงฟ้าก็เคยเป็นแฟนเก่าผมเองมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือฉันเป็นนักข่าวอะค่ะ ก็เลยอยากจะรู้ประวัติของอิงฟ้านิดหน่อย คุณพอจะเล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ
คือว่าผมต้องรีบไปทำงานนะครับ เวลามันเป็นเงินเป็นทองอะครับ
นี่ค่ะ ค่าเสียเวลา ทีนี้จะเล่าให้ฉันฟังได้หรือยังคะ
อ๋อคือเรื่องเป็นงี้ครับอิงฟ้าเขาเป็นเด็กกำพร้าแม่ก็เสียตั้งแต่เด็กครับเห็นว่ามีพี่สาวด้วยนะครับแต่ว่าโดนแยกจากกันตั้งแต่เด็กเลยครับ
แน่ใจนะคะว่าเป็นพี่สาว ไม่ใช่พี่ชาย
แน่ใจนะครับเพราะว่าอิงฟ้าน่ะเขาเล่าให้ผมฟังเองเลยนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะ งั้นฉันรบกวนขอของบางอย่างจากคุณหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะให้ค่าเสียเวลาเพิ่ม
ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่คุณแม่หายดีจนกลับมารักษาตัวที่บ้านได้
หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แต่คุณแม่ก็ต้องกินยาตามที่หมอบอกด้วยนะคะ
แม่รู้แล้วนะ ขอบใจนะ วันนี้ แม่อยากจะจัดการเรื่องหุ้นของบริษัท ที่จะยกให้อิงฟ้านะ แม่เองคงทำไม่ไหวแล้วล่ะ
แม่คงยกหุ้นบริษัทให้อิงฟ้าไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ มันไม่ใช่ลูกสาวจริงๆของแม่ มันเป็นตัวปลอม
คิตตี้ คิตตี้พูดเรื่องอะไรอ่ะ คุณแม่ครับ คุณแม่อย่าไปฟังคิตตี้นะครับ
หลักฐาน ดี เอ็น เอ อยู่ในซองทั้งหมด แค่นี้ชัดหรือยังคะว่ามันคือมิจฉาชีพอะ คุณแม่คะ ให้หนูแจ้งตำรวจจับมันเลยไหมคะ
ไม่ต้องแจ้ง พี่เป็นคนจ้างอิงฟ้ามาเองแหละ เพราะพี่อยากให้แม่มีกำลังใจในการรักษาตัว คุณแม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่โกหกคุณแม่
แม่รู้มานานแล้วล่ะ หลังจากที่เจออิงฟ้าวันนั้น นักสืบของแม่ก็นำหลักฐานมายืนยัน ว่าน้องสาวจริงๆของแกเสียชีวิตแล้ว
แล้ว แม่รู้อยู่แล้วอะแม่ยอมให้มันหลอกทำไมคะ
ก็เพราะตลอดเวลาที่แม่อยู่โรงพยาบาลน่ะ มีแต่อิงฟ้ามาดูแลแม่อยู่คนเดียว แม่ได้รับรู้ถึงความเป็นห่วงและความจริงใจ มันไม่ใช่การแสดงนะคิตตี้ มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริง เขามาดูแลแม่มากกว่าลูกสาวแท้ๆของแม่อีกนะ แม่ก็เลยอยากจะตอบแทนความดีของเขา ในฐานะ ว่าที่ลูกสะใภ้ยังไงล่ะ
คุณแม่รู้เรื่องนี้เหรอครับ
<laughs> ฉันไปเยี่ยมคุณลีมา แล้วฉันก็เล่าความจริงให้คุณลีฟังก่อนที่คุณลีจะออกจากโรงพยาบาล ว่าความจริงเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเธอสองคนเนี่ยรู้สึกยังไงต่อกัน
แต่ยังไงหนูก็ไม่ยอมรับมันในฐานะไหนทั้งนั้นแหละ คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเธอจะมาเป็นลูกสะใภ้บ้านหลังนี้ได้ยังไง
อิงฟ้าไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า แต่ว่าอิงฟ้าเนี่ย คือน้องสาวแท้ๆของฉัน
ฮะ หนูเป็นน้องสาวของพี่แอนเหรอคะ
ใช่ พอพี่เห็นปานของหนูเนี่ยแล้วพี่มารู้ความจริงว่าหนูเนี่ยไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของไอซ์พี่ก็เลยให้คนไปสืบ แล้วพี่ก็ได้รู้ความจริง จริงๆแล้วอิงฟ้าเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่
พี่แอน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย หนูไม่อยู่ที่นี่ละ เชิญแม่อยู่กับลูกสะใภ้ตัวปลอมๆของแม่ไปก็แล้วกันหนูจะไปอยู่กับพ่อที่ต่างประเทศ
คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่ห้ามน้องหน่อยเหรอครับ ปล่อยไปแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
จริงๆแล้วคิตตี้อ่ะเขาก็ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของแม่นะ คิตตี้อ่ะเป็นลูกติดจากพ่อเลี้ยง การที่เราปล่อยให้เขาไปอยู่กับครอบครัวเขาอ่ะมันอาจจะดีกว่านะ แต่แม่ก็ยังรักแล้วก็ดูแลเรื่องเงินของเขาเหมือนเดิม ไอ้ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก
ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจากน้องสาวตัวปลอม จะเปลี่ยนมาเป็นภรรยาตัวจริงของพี่ได้
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าพี่จะได้ภรรยาที่ทั้งสวย ทั้งดี และเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงขนาดนี้
ถ้าหนูไม่มีพี่ หนูคงมาไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์มากเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นพระเอกในชีวิตจริงของหนู หนูรักพี่นะคะ
พี่ก็รักหนูนะ แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนจากเรียกว่าพี่ เป็นเรียกว่าที่รักแทนได้ไหม ยายน้องสาวตัวปลอม
ค่ะ พี่ไอซ์สุดที่รัก